เอเวอร์ตันเนี่ยนะฮะพี่ตุ้ม เจอกับใครเนี่ยเสียประตูง่าย
อืม
นะเสียประตูเยอะเสียประตูง่ายเป็นเกมเป็นทีมที่ เกมรับเนี่ยหละหลวม
อืม
นะฮะหลังเนี่ยเปราะ เจอแมนยูรักษาคลีนชีทได้พี่ตุ้ม ฮะ
แล้ววันนี้ครับถ้าเล่นเกมรับกับลิเวอร์พูล
เน้นแพ็คไว้ก่อนเนี่ย
อืม
คือถ้าแบบจะดุดันเข้าไปเสียบมันไม่ได้เพราะฟุตบอลมันเท้าสู่
อืม
อืม
เท้าแล้วก็ 1-2 เนี่ย ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่ต้องมองกัน
แม่น ฮะฮะ
อืม
ไม่ต้องไปมองไว้คนเนี่ยเขาเปิดให้ได้เลยเปิดได้เลย
อ่า
อืม
นะครับก็ต้องหาจังหวะจากที่แบ็คเติมขึ้นมานั่นแหละ เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาลิเวอร์พูลดันขึ้นมาหลังก็ดันมาถึงครึ่งสนามมันเนี่ย
คือ เทนต์กับล็อบโบ้อะนะ ใช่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 
มันก็ต้องอาศัยจังหวะแบบนี้
ครับโอ้โหครึ่งแรกเกมแบบนี้
ต้องบอกว่าเป็นครึ่งแรกพี่ตุ้ม
ครับ
ผมว่าเอเวอร์ตันวันนี้เล่นดีมาก ในเรื่องของเกมรับนะ
เล่นได้ตามแผน
ตามแผน
เลยคือลักษณะของการรับที่ชัดเจน
ครับ
นะครับแล้วก็จังหวะที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลแดนกลางจะเคาะบอลเซตไปเซตมาเขาก็เฉยๆ
อืม
ไม่
แต่ถ้าคุณจะส่งเข้าเขตแบ็คเขาถ
อืมอืมอื
ถึง
ึงแล้วถ้าเขาเสียบอลเขาไล่เลยเพราะฉะนั้นปัญหาของลิเวอร์พูลครึ่งหลังเนี่ยที่เขาจะต้องทำคือว่าลิเวอร์พูลขาดลูกเขาทำที่ออกมาจากด้านข้างถ้าจะเปิดทำไมจะเปิดไม่ได้
ม อืม
อ๋อมีก็เปิดได้เหมือนกัน
เพราะว่าจังหวะจับเนี่ยแบ็คก็ยังไม่เข้าใช่ไหมถ้าจะแตะนิดนึงแล้วคอสมันก็คอส
อืม
เอาแปลว่
ได้ โยนก็โยนได้
อืม
าเลือกที่จะไม่เปิด
แต่เขาเลือกที่จะต่อบอล
อืม
เข้าใจไหมคือเขาคิดว่าเฮ้ยโยนไปเดี๋ยวมันไม่ชัวร์ แต่ถึงเวลามันต้องทำแล้วล่ะ
เออ
อ่า
ถ้ามีหลุยส์ดิอาร์ก็มาก็โฉบโชต้าก็โฉบดีอยู่แล้ว
เออใช่โชต้าก็โฉบดีเดี๋ยวเจอ27กูเดี๋ยวก่อน
อืม
โอริกี้โอริกี้โอริกี้เดี๋ยวก่อน
<laughs> ใครโอริกี้ ช่วย
แล้ว
อ่า <laughs> นอนนะ สนุกสนานเนี่ย
<laughs>
กุยนี่นะมีความล่าเริงนะฮะ ทีมชนะนะได้ลุ้นแชมป์อยู่ในเส้นทางต่อไปต้องบอกว่าครึ่งหลังเจนคล็อปอีกแล้ว
โอ้ ย พี่จอว่าไงพี่ เปลี่ยนตัว
เจนคล็อป
อืม
นะตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนตัวด้วย
ก่อนตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนตัว
ตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนตัวด้วยคือเปลี่ยนเกม
อืม
พี่ตุ้มก็อย่างที่พี่ตุ้มบอกก็ต้องเปิดเข้าไป
อืม อืม
ใช่
กดดัน
โยนเข้าไป
บอมเข้าไปเยอะขึ้นชัดเจนเลย
บอมเข้าไปกดดันเข้าไป
ยัดในเข้าไป
ชัดเจนเลย
แล้วเปลี่ยนตัวเร็วด้วยคือแบบดูทรงแล้วเฮ้ยมันอึดอัดว่ะ
เปลี่ยนตัว ใช่ เออ
อืม
เปลี่ยนเล่นเกมรุกเลยเอาหน้าลงมาคู่เลย
เอา ใช่ใช่
อืม
นะเอา ดีวอกโอริกี้ลงมาเป็นหน้าเป้าอีกตัวหนึ่งเลย
ใช่ครับ
อืม
แล้วพอสุดท้ายเนี่ยก็ได้ประตูจากตัวสำรอง
อืม
จริง
นะฮะจากโอริกี้จ่ายบอลให้ซาร่านะครับเบิ้ลให้โรเบิร์ตสันโขกก็ปลดล็อกก็จบละ
โอ้โห พอปลดล็อกได้มันก็โล่งขึ้นเยอะไม่พอเปลี่ยนตัวเนี่ยมันเหมือนเพิ่มตัวลุกขึ้นมาใช่ไหมพี่ตุ้ม
ปลดล็อกก็จบละ
ใช่ใช่
ใช่
เพิ่มตัวลุกขึ้นคือยอมเสียกองกลางไปตัวหนึ่ง
คือซาร่ามันฝากบอลได้ไง
ฮะ
ก็ลูกที่ได้ประตูเนี่ยก็คือซาร่าฝาก
นั่นแหละ มันฝากแล้วไปเอาได้
แล้วสกิดคืนมาดีด้วยนะโอริกี้
โอ้ดีมากจับจังหวะแรกก็ดีแล้วคืนจังหวะก็ไม่ต้องแต่งเลย
ใช่เปิดต่อได้เลยโอ้โหแล้วลูกนั้นสำคัญลูกปลดล็อกอ่ะวิทยาพี่ตุ้ม
โยนได้เลย ถูกต้อง ลงมานี่เห็นชัดเลย จับบอลปุ๊บกระชากเข้าหาเลยแล้วก็ทำได้ดีด้วยแล้วก็นั่นแหละมันสร้างปัญหาตลอดแ
แล้วคล่อง ฮะ
นี่แหละ
บ็คไม่ชอบอะเจอแบบเนี้ย
ไม่ชอบนะ
ไม่ชอบอะจี้ก็หากระชากอย่างเงี้ย
อืม